นี่ค่ะองค์พญานาค นี่ก็เป็นต้นโพสวยงามมากนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ เป็นพระธาตุทุกคนก็มาไหว้กันนะพระธาตุนะ นี่ค่ะก็กำลังทำนะคะมาทา ระบายสีใหม่นะคะ ฝีมือท่านผู้หญิงนี่นะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็จะมาเริ่มระบาย แล้วก็ฝั่งนู้นก็ ชมแม่น้ำสองสีได้เลยนะคะ นี่เขากำลังทำสีใหม่โบสถ์สีทองนะคะ เราก็ ชมด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆจะ นี่ ค่ะ เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์ นี่ค่ะองค์พญานาค เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์ นี่ค่ะองค์พญานาค นี่ค่ะองค์พญานาค บริเวณด้านนอกนี่นะคะ สีก็จะเป็นวัดสีทองนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะองค์พญานาคนะคะ เราก็ ชมด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆจะ นี่ เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์โบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ นี่นะคะนี่ก็เป็นอุโบสถโบสถ์ อีกโบสถ์อีกหลังนึงนะคะ ก็จะสร้างประติมากรรมสวยมากเลย ด้านนอกนะโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ เป็นวัดโขงเจียมแล้วก็เป็นที่จุด ชมวิวของแม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำนะคะ เราก็ ชมด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆจะ ก็จะมีโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน โบสถ์สีทองนี่นะคะทุกคนก็มาทำบุญทำอะไรกันนะคะ นี่ค่ะองค์พญานาคโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ นี่นะคะ นี่ก็เป็นอุโบสถโบสถ์ อีกโบสถ์อีกหลังนึงนะคะ ก็จะสร้างประติมากรรมสวยมากเลย ด้านนอกนะ นี่ก็เป็นต้นโพสวยงามมากนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์สวยงามมากเลย เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์ นี่ค่ะองค์พญานาค สีก็จะเป็นวัดสีทองนะคะเพื่อน นี่นะคะ เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์ สีก็จะเป็นวัดสีทองนะคะเพื่อน นี่นะคะ เป็นวัดโขงเจียมแล้วก็เป็นที่จุด ชมวิวของแม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำ ก็จะมีโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน โบสถ์สีทองนี่นะคะทุกคนก็มาทำบุญทำอะไรกันนะคะ บริเวณด้านนอกนี่นะคะ นี่ค่ะองค์พญานาคโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ มูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมีสวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเที่ยว วัดโขงเจียมนะคะ นี่ค่ะองค์พญานาค นี่ก็เป็นต้นโพสวยงามมากนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ทางธรรมนะคะมาทา ระบายสีใหม่นะคะ ฝีมือท่านผู้หญิงนี่นะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็จะมาเริ่มระบายทางธรรมนะคะมาทา ระบายสีใหม่นะคะ ฝีมือท่านผู้หญิงนี่นะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็จะมาเริ่มระบายโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ เป็นวัดโขงเจียมแล้วก็เป็นที่จุด ชมวิวของแม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำ นี่ค่ะองค์พญานาค ค่ะ ทางธรรมนะคะมาทา ระบายสีใหม่นะคะ ฝีมือท่านผู้หญิงนี่นะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็จะมาเริ่มระบาย บริเวณด้านนอกนี่นะคะ เขาก็จะเริ่มทาสีใหม่กันนะคะ เข้าไปกราบสักการะ ไม่ได้นะคะเขาปิดโบสถ์ ก็จะมีโบสถ์นะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน โบสถ์สีทองนี่นะคะทุกคนก็มาทำบุญทำอะไรกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นโพสวยงามมากนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ มูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมี สีก็จะเป็นวัดสีทองนะคะเพื่อน นี่นะคะ มูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมี เป็นพระธาตุทุกคนก็มาไหว้กันนะพระธาตุนะ นี่ค่ะก็จะ เราก็ ชมด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆจะ นี่ นะคะ เราก็ ชมด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆจะ มูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมีโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปในโบสถ์ เป็นวัดโขงเจียมแล้วก็เป็นที่จุดชมวิวของแม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำ ค่ะ มูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมูลกับแม่น้ำโขงค่ะ นี่นะคะ ก็บูชาท่านพญานาคนะคะ ก็จะมี นี่ก็เป็นต้นโพสวยงามมากนะคะ เราไม่สามารถเข้าไป